วันนี้เราขอเปลี่ยนเมนูมากนะคะ เป็นเมนูเส้นๆมากนะคะ หลังจากที่เราทำกับข้าวมาหลายเมนูแล้วนะคะ วันนี้ทำสปาเกตตี้พริกแห้งไส้กรอกลมฟันค่ะ เราก็มาเตรียมเครื่องกันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ติดไฟเลยค่ะ นำกระเทียมนะคะ ลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ พอกระเทียมหอมได้ที่นะคะ เราก็ใส่พริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะ เพราะอันนี้นะคะมันจะทำให้ไม่เผ็ดมาก ไม่เหมือนพริกแห้งเม็ดเล็กนะคะ จากนั้นนะคะ พอทุกอย่างนะคะหอมได้ที่นะคะ เราก็ใส่ไส้กรอกไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันไปเลยนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปเลยค่ะ ใส่เนยจืดนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีเราก็ปรุงด้วยส่วนผสมก็มีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็ตามด้วยรสดีนะคะ ตัดด้วยน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ เราผัดนะคะ แต่เราไม่ต้องผัดแรงนะคะคลุกเคล้าพอค่ะ เดี๋ยวเส้นมันจะขาดนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ใบโหระพาค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนิดหน่อยนะคะ พอรสชาติชิมแล้วได้ที่ตักเสิร์ฟใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ